ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้ มาปลูก มันญี่ปุ่น พี่เพ็ญมาปลูกมัน มันวันนี้พี่เพ็ญปลูกซากุระไว้ต้นสีม่วงนะที่พี่เพ็ญขุดมา กันนี้แหละค่ะพามาดู อันนี้เป็นแปลงที่พี่เพ็ญลง กล้วยจะขยายพันธุ์กล้วยไปสวนใหญ่นะคะ ก็เลยเอาซากุระไว้มาเสียบก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ฝนเพิ่งตกเสร็จตะเกียค่ะ ยอดก็สดๆเลย ตัดมาใหม่ๆ ยอดยังสวยๆอยู่เลยค่ะนี่ค่ะ ก็พี่เพ็ญได้ยก มาเป็นโคกนิดนึงเพื่อที่จะปลูกกล้วยเพราะว่าเวลาหน้าฝน ดินตรงนี้มันจะต่ำมากๆเลย ตรงนี้เพนจะรวบรวม สายพันธุ์กล้วยนะคะตรงนี้เพนก็ลงไป ก็มีพันธุ์หักมุก กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ กล้วยตานี กล้วยหอม กล้วยไข่ และก็หอมเตี้ยบ้าน ก็กำลังไปเอา กล้วยงาช้างมานะคะกำลังสั่งเขา ก็จะลงกล้วยงาช้างด้วยตรงนี้จะลงไว้เป็นการขยายพันธุ์กล้วยสะสมพันธุ์กล้วยต่อไป ก็จะทำเป็น โคกขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะน้ำไม่ท่วมขังนะคะเพราะบริเวณตรงนี้น้ำจะท่วมขัง ก็ตะกี้ก็ถือว่าตกหนักเลยทีเดียว ก็วันนี้พี่เพ็ญได้ ได้จำเลยหนึ่งตัวนะคะนั่นนะวัวเข้ามากินมันเทศ เสียหายหมดเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นะคะเดี๋ยวเพนให้ดูยอดพันธุ์ที่เพนได้ตัดมาเนาะ นะคะ ชื่อพันธุ์ก็คือซากุระไว้ พี่เพนได้สั่งหัวมาแล้วก็มาเพาะนะคะ แล้วก็มาขยายเพาะแล้วก็ขยาย อันนี้ครั้ง ครั้งที่สองที่ขยายมาเนี่ยค่ะ เพราะว่า ครั้งแรกก็ขยายที่ไร่ใหญ่จากหัวขยายไปไร่ใหญ่หนึ่งครั้งและขยายจากไร่ใหญ่มาบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็สีสันก็จะสวยนิดนึง บางคนจะมองว่าแปลกตาเลยค่ะเพราะว่าสีเขาจะงามๆนิดนึงก็ ไม่ยากค่ะการปลูกก็เสียบเอาเลยพี่เพนจะปลูกง่ายๆเลยค่ะ นะคะก็จะประมาณนี้เสียบอันนี้ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องหัวนะคะเพราะพี่เพนยังไม่ได้เน้นหัวเท่าไหร่เพราะพี่เพนจะเอาพันธุ์ก่อน จะเอาต้นพันธุ์พูดง่ายๆเอาต้นพันธุ์ขยายก่อนค่ะ นี่ก็เสียบไปเลยจะฝังกี่ข้อก็ได้ง่ายๆแล้ว ฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะคะมันก็จะเสียบง่ายหน่อยนะคะ จะเอาแนวนอนก็ได้ จะเอาสี่สิบห้าองศาก็ได้ค่ะ เนี่ยลักษณะที่เลือกก็จะส่วนมากพี่เพ็ญจะเลือกยอดแล้วก็ข้อที่หนึ่งที่ติดกับยอดอะค่ะมา เพราะว่าตรงนั้นมันจะแตกแขนงเร็วค่ะ แตกแขนงเร็วแล้วเราทำให้เราได้ยอดพันธุ์เร็ว สี่สิบ วันเราก็สามารถตัดขยายได้แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปสั่งอีกเยอะแยะมากมายค่ะ พี่เพ็ญจะเสียบประมาณ สามข้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็เสียบลงไปเลย สามข้อ นี่ แล้วก็ฝังไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ฟื้นตัวค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้มันฝนตกเนาะ แล้วตกหนักด้วยค่ะ เมื่อเย็นเนี้ย เมื่อบ่ายๆนี้แหละ อย่างหนักเลยค่ะ ทำให้แบบ ดูดิ สดชื่นเลย ก็พรุ่งนี้มาดูได้ เดี๋ยวต้นก็จะตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ แบบต้นเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ลำต้นก็จะตั้งตรงเลย การปลูกตอนฝนตกมันจะดีอย่างหนึ่งค่ะ ยอดเขาจะฟื้นตัวเร็ว แป๊บเดียวก็ เห็นผลเลยค่ะ <laughs> โอ้โห มีเป็นลื่น <laughs> ก็เสียบประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ต้องซีเรียสหรอกค่ะ เพราะเรายังไม่ได้หวังหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแค่ขยายพันธุ์ให้มันได้เยอะๆก่อน ก็หลังจากนั้น สี่สิบ วันก็มาตัดไปได้เลยค่ะ ตัดขยายได้เลย ก็เป็นอะไรที่ง่าย แล้วก็ รวดเร็ว เพราะว่าเราได้ขยายมาจากหัว แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ไว้จำหน่ายสายพันธุ์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยังยังยอดต่อจากยอดนะคะ เดี๋ยวเพนให้ดู อันนี้คือยอดเนาะ ตัวนี้จะคือยอด แล้วมันก็ต่อกันอย่างนี้ พี่เพนจะตัดเอายอดหนึ่งครั้ง แล้วข้อต่อจากยอด แล้วทีนี้มันแตกแขนงเร็วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แตกแขนงเร็วมาก แล้วก็เสียบเลย อืม ไม่ได้ยุ่งยากอะไรการปลูก ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เสียบไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวเขาก็แตกแขนงแล้วค่ะ มันนี้มันเทศนี่เป็นอะไรที่ง่ายสุดๆแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตอนครบหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวพี่เพ็ญจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงก็ ว่ายอดมันเจริญเติบโตเร็วแค่ไหน เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกที ก็สำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญสวัสดีค่ะ